Worldtalk คุยผ่าโลกทาง News1 ในวันนี้นะครับ ผมวารินทร์สัจเดลเชิญผู้ที่มีความรู้และมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของภควัทคีตา มาให้ความรู้กับเรานะครับว่าทำไมจึงเกิดกระแสต่อต้าน Oppenheimer ในอินเดียโดยเฉพาะยิ่งจากชาวฮินดูนะครับ เมื่อได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วมีซีนหนึ่งโดยเฉพาะยิ่งซีนที่กำลังมีการร่วมรักกันระหว่างตัวละครเอกของเรื่องนะครับ และมีการหยิบเอาพระคัมภีร์ภควัทคีตามาเป็น prop ประกอบฉากในฉากนั้นนะครับ ก็ทำให้ชาวฮินดูโดยเฉพาะยิ่งในอินเดียนะครับ รู้สึก ตะขิดตะขวงใจและก็รู้สึกไม่พอใจนะครับที่นำเอาหนังสือศักดิ์สิทธิ์ของชาวฮินดูนั้นมาอยู่ในซีนแบบนี้นะครับ เป็นกระแสต่อต้านขึ้นมา วันนี้จึงอยากเชิญผู้เชี่ยวชาญมาให้ความรู้ครับ ว่าภควัทคีตาสำคัญอย่างไรสำหรับชาวฮินดูและสำหรับชาวโลกนะครับ เพราะว่าไม่นานมานี้นะครับดร.สุชาดาปาติยาก็ได้เพิ่งเปิดตัวหนังสือเล่มนี้ไปนะครับ Fida with Gita ซึ่งก็ มี tagline นะครับว่า incorporating the wisdom of the Bhagavad Gita in modern management นะครับ คืออีกไม่นานเนี่ยผมกับดร.สุชาดาคงจะมีโปรเจกต์ร่วมกันหลายโปรเจกต์นะครับ เพราะว่าเราเห็นสื่อไทยเห็นนักวิชาการไทยเนี่ยอ้างอิงถึงสามก๊กตลอดเวลา ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะต้องมีทางเลือกอื่นในการอ้างอิงบ้าง เพราะว่าภควัทคีตาก็สามารถอ้างอิงกับ modern management และสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกปัจจุบันได้ไม่น้อยไปกว่า3ก๊กเลยล่ะครับ เดี๋ยวเราคงได้ติดตามกันในโอกาสต่อๆไป แต่วันนี้มาทำความรู้จักกับภควัทคีตากันก่อนนะครับ ดร.สุชาดาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พูดถึงแรงบันดาลใจในการเขียนหนังสือก่อนเลยครับ Fida with Gita เนี่ยคืออะไรครับ
Fida with Gita ก็คือหนังสือที่มาเป็นตัวเติมจิ๊กซอว์ที่หายไปอะค่ะสำหรับในเรื่องของการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาตัวเองหรือพัฒนาองค์กรในมุมมองที่เป็นส่วนตัวหรือมุมมองที่เป็นองค์กรหรือว่าเป็นทีมอะค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย mental model หรือโมเดลต่างๆเนี่ยมักจะโฟกัสในเรื่องของ action หรือว่าพฤติกรรมการ change behavior ใช่ไหมคะแต่น้อยมากที่จะกลับมาพูดถึงเรื่องของการค้นหาตัวตน เพื่อที่จะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืน เพราะฉะนั้น Fida with Gita เนี่ยค่ะก็คือคำตอบที่สามารถนำเอาหลักที่เป็นปรัชญาโบราณเนี่ยเอามาปรับใช้กับยุคปัจจุบันได้อย่างดีที่สุดเลยค่ะ ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจว่าเราเนี่ยมีรากฐานเนอะมี root ของความเป็นคนอินเดียนะคะ มีศาสนาที่เรานับถืออยู่ทำไมเราไม่เรียนรู้สิ่งเหล่านั้น และเอามาปรับใช้ไม่ใช่แบบเพื่อที่จะไปวัดอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้มันอยู่ในทุกๆวันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจในการเอามาใช้อะค่ะ
ครับ ขอแยกเป็น2คำเลยนะครับ แล้วให้ดร.สุชาดาอธิบายความหมาย Fida คืออะไร Gita คืออะไรครับ
ค่ะเริ่มต้นจากฟีด้าก่อนนะคะฟีด้าคือโมเดลหนึ่งโมเดลนะคะที่ ด็อกเตอร์คิดค้นขึ้นมาเองนะคะเพราะเนื่องจากเราเนี่ยเป็นโค้ชเป็นที่ปรึกษานะคะแล้วเราก็รู้สึกว่าหลายๆโมเดลที่เราใช้เนี่ยอาจจะยังไม่ตอบโจทย์แล้วก็ไม่ได้เป็นตัวเองมากนักก็เลยรู้สึกว่าจริงๆเนี่ยจากประสบการณ์ฟีด้าเนี่ยจะประกอบไปด้วย triplet หรือว่า3ตัวของแต่ละ alphabet 3F 3I 3D 3A นะคะเป็นหนึ่งโมเดลที่น่าสนใจมากเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืนนะคะอันนั้นคือฟีด้าเป็นโมเดลที่ดร.คิดค้นขึ้นมาเองนะคะก็คือ
อ๋อ
establish ไว้บนโลกใบนี้ละอันนี้คือโมเดลของดร.สุชาดานะคะ
อืม อืม
ส่วนกีตาก็คือภควัทคีตา นะคะก็คือ คัมภีร์ที่เขาเชื่อว่าเป็นคำพูดหรือเป็น word of God เป็น song of God เป็นบทเพลงที่ขับร้องโดยพระกฤษณะ ท่ามกลางศึกมหาภารตะ เป็นสิ่งที่พระกฤษณะเล่าให้อรชุนฟัง ในเรื่องของชีวิตปรัชญาชีวิตเลยค่ะ นั่นคือภควัทคีตาซึ่งมีมาแล้วกว่า
อืม
5,000 ปี นะคะตามประวัติเนาะภควัทคีตาหรือมหาบารตศึกมหาภารตะเกิดมา
อืม
5,000 กว่าปีแล้วแล้วก็สิ่งเหล่านี้อยู่กับผู้โลกเรามานานมากนะคะก็เลยแต่ว่าภควัทคีตาเนี่ยต้องบอกเลยว่า เยอะมากใหญ่มากหลาย verse มากมีประมาณ700 verse หลาย chapter 10 กว่า chapter 15 chapter ได้เลยค่ะ
อืม ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยคัดมาแค่บางส่วนนะครับแต่ว่าเอาละครับเราได้ปู
ใช่ค่ะ
พื้นให้ผู้ชมได้เข้าใจแล้วว่าทำไมผมถึงต้องเชิญดร.สุชาดามาให้ความรู้ว่าทำไม Oppenheimer เนี่ยถึงถูกชาวฮินดูเนี่ย ไม่พอใจแล้วก็ออกมาประท้วงที่มีการนำเอาซีนที่มีภควัทคีตาเนี่ยเป็น prop อยู่ในซีนที่กำลังมีการร่วมรักกันนะครับ วิเคราะห์หน่อยครับว่าทำไมถึงเกิดกระแสประท้วงเกิดขึ้นจากชาวฮินดูทั่วโลกที่ไม่พอใจ ซีนนี้ใน Oppenheimer ครับ
ขออนุญาตพูดในฐานะที่เป็นคนศึกษาภควัทคีตานะคะคืออย่างแรกเลยเนี่ยภควัทคีตาเราถือเป็น Holy Bible หรือว่าเป็น Holy Book ก็คือหนังสือที่เราเคารพนับถือและบูชาเนื่องจากเมื่อกี้ได้บอกไปละเนี่ยคือคำพูดของพระเจ้านะคะไม่ใช่หนังสือที่แต่งขึ้นมาเพื่อความสนุกสนาน เพราะฉะนั้นเนี่ย คนอินเดียเนี่ยก่อนที่จะทำอะไรที่เป็นพิธีกรรมหรือแม้แต่จับอะไร เราจะต้อง บริสุทธิ์หรือ purify ตัวเองเสมอค่ะคือเราจะต้องให้ความเคารพเราจะต้อง ถือศีลด้วยซ้ำนะคะสำหรับบางคนก่อนที่จะอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคัมภีร์คือคัมภีร์คัมภีร์ไม่ใช่หนังสือไม่ใช่สมุดจดทั่วไป สิ่งแรกเลยเราต้อง respect หรือว่าเราต้องเคารพก่อนค่ะเราต้องเชื่อก่อนว่าหนังสือเล่มนี้ไม่ธรรมดาไม่ใช่หนังสือที่เราหยิบจับมาทำอะไรก็ได้คนฮินดูจะต้องอาบน้ำแม้กระทั่งต้องสระผมเลยนะคะย่าหนูคือต้องสระผมก่อนที่จะมาทำพิธีกรรมด้วยซ้ำนะคะ ต้องไม่กินเนื้อสัตว์ บางคนเคร่งถึงขนาดนั้นนะคะก่อนที่เราจะมาหยิบหนังสือเล่มนี้ได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยกระแสต่อต้านที่เกิดขึ้นคือน่าจะเป็นในเรื่องของความไม่เหมาะสม ในฉาก นะคะของตัวละครที่ไปหยิบภควัทคีตาขึ้นมา ก็เลยเกิดกระแสอันนี้คือเรื่องแรกเลยค่ะ
ถ้าให้จะให้เปรียบเทียบนะครับหนังสือเราก็มีหนังสือสวดมนต์ถูกไหมครับคนไทยชาวพุทธก็คงจะสามารถที่จะ
ใช่ค่ะ
relate ได้กับเราให้ความสำคัญหรือให้ความเคารพหนังสือสวดมนต์กันอย่างไรเราไว้ที่สูงเราไม่ใช่มันไม่ใช่หนังสืออ่านเล่นมันเป็นหนังสือสวดมนต์เป็นพระคัมภีร์เป็นบทสวดมนต์เราก็จะต้อง
ใช่ค่ะ ค่ะ
treat ด้วยความเคารพนะครับเช่นเดียวกันกับที่เราก็เห็นกระแสทั่วโลกเลย โลกมุสลิมกับโลกตะวันตกทุกครั้งที่มีการพูดถึงโครานพี่น้องชาวมุสลิมก็ให้ความสำคัญกับคัมภีร์
ใช่ค่ะ
กุรอานเหมือนกันหรืออัลกุรอานเหมือนกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นภควัทคีตาก็อารมณ์เดียวกันกับพี่น้องชาวฮินดูจึงเป็นที่มาของกระแสความไม่พอใจนะครับแล้วทำไมถึงคิดว่าโนแลนเนี่ยต้องเอาภควัทคีตาเนี่ยเข้าไปใส่ในซีนนี้ครับคือใช่เขาอยากจะอาจจะบอกแล้วว่า
เออ
Oppenheimer เนี่ย อ่าน หรือศึกษาภควัทคีตาแต่มันมีวิธีการจะพูดถึง
ค่ะ
<laughs> ภควัทคีตาที่ Oppenheimer อ่านได้อีกหลากหลายวิธีแต่ทำไมต้องเป็นซีนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะน่าจะเป็นคำถามที่เขาอยากจะได้คำตอบว่าทำไมต้องเป็นซีนนี้เพราะว่าถ้าเราดู documentary หรือว่าดูพวกคลิปต่างๆที่พูดถึง Oppenheimer ว่ามีการ quote ภควัทคีตาหรือภควัทคีตาเรื่องของ I am the destroyer อะค่ะเขาพูด ตอนที่เขาเห็นระเบิดนิวเคลียร์หรือ nuclear bomb เกิดขึ้นถูกไหมคะแต่ว่าในยะในหนังอะค่ะไปพูดอีกตอนหนึ่งเลยซึ่ง completely different แตกต่างกันมากๆนะคะ ก็เลย ตรงเนี้ยค่ะตอบแทนคนทำไม่ได้ว่าทำไมถึงเป็นฉากนี้แต่ว่ามันเป็นความไม่เหมาะสมแล้วกันค่ะมันก็เลยเกิดกระแสว่าเฮ้ยการที่คุณจะเอา culture ของหนึ่งประเทศเอาวัฒนธรรมของหนึ่งประเทศมาโชว์เนี่ยคุณต้องศึกษาก่อนว่าเขาให้ความเคารพหนังสือเล่มนี้เป็นอะไรมันไม่ใช่หนังสือที่คุณไปเรียนวรรณกรรม
อืม อืม
หรือเพราะว่าเรียนภาษาสันสกฤตแล้วอ่านออกนะคะอันนี้คือคำพูดของพระเจ้าของเราเพราะฉะนั้นมันศักดิ์สิทธิ์มากๆคิดว่าน่าจะเป็น
อืม อืม อืม
point นี้ที่เขาน่าจะ ไม่เข้าใจหรือว่าลืมไปว่าวัฒนธรรมทางตะวันออกเนี่ยเราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นเรื่องของจิตใจเป็นเรื่องของ
อืม
spiritual มากกว่าในเรื่องของการที่มันจะเป็นแค่ educational อะค่ะ
จริงๆมันไม่ยากเกินความเข้าใจของพวกเขานะครับเพราะว่าเขาก็มีไบเบิลมองแค่นั้นก็พอเลยว่าเขาก็มีไบเบิลสำหรับแคทอลิกหรือว่าชาวคริสต์นะครับเพราะฉะนั้นหรือพี่น้องคริสเตียนเนี่ยก็มีไบเบิลเหมือนกันทุกคนก็มีสิ่งที่เป็นศรัทธาเพราะฉะนั้นนี่มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับ เรื่องหนังจบไปเราก็ถือว่าก็ต้องให้โนแลนมาตอบนะครับหรือคนเขียนสคริปต์มาตอบว่าทำไมต้องเขียนให้กีตาไปอยู่ในซีนที่กำลัง
ใช่ ค่ะ
make love กันอยู่หรือกำลังมีเซ็กส์กันอยู่นะครับกับ2 Oppenheimer ฮะในชีวิตจริง
อืม ค่ะ
หลายๆคนก็มองว่า คุณกำลังใช้ verse หรือว่าคำสอนของพระเจ้าคำพูดของพระเจ้าในภควัทคีตาคำพูดของพระกฤษณะเนี่ยมา justify สิ่งที่ตัวเองทำลงไปซึ่งมันเป็นความสูญเสียของมวลมนุษยชาตินะครับ
อืม อือฮึใช่ค่ะก็น่าจะอยู่ที่เรื่องของการตีความนะคะภควัทคีตาเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากๆแล้วก็ต้องใช้ความเข้าใจมากๆคืออ่านเองเนี่ยเราอาจจะตีความได้อย่างหนึ่งแต่ถ้าเราไปเรียนกับพราหมณ์หรือคนที่เขาศึกษาเรื่องนี้จริงๆเราจะเข้าใจความหมายในอีกนัยยะหนึ่งทันทีว่าอยู่ดีๆเนี่ยเราไปหยิบแค่หนึ่งคำพูดเนี่ยแล้วมาคิดไม่ได้เราต้องดูว่า
อืม อืม
content หรือ context ที่พระกฤษณะพูดเนี่ยกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่ทำไมถึงมาเกิดเหตุการณ์ที่ท่านพูดว่า and now I become the destroyer of all ไม่ใช่อยู่ดีๆว่าเอ้ย ตอนเนี้ยตอนนั้น Oppenheimer นะอันนี้ถ้าคิดแบบเราเป็นคนทั่วไปเนอะเราก็คิดว่าเขาอาจจะคิดว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขากำลังกลายเป็นผู้ทำลายล้างโลก จาก atomic bomb ถูกไหมคะแต่ content ที่ หรือเนื้อหาที่พระกฤษณะพูดเนี่ยท่านไม่ได้ต้องการจะสื่อว่า ฉันเนี่ยแหละคือคนที่ยิ่งใหญ่และเป็นคนที่ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างแต่เขาต้องการจะแสดงให้เห็นอย่างอื่นว่า ทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วดับไปเป็นไปตาม สิ่งที่มันจะต้องเป็นวัฏจักรของมันเป็น
วัฏจักร
cycle ของมันและเขาเองก็คือผู้ที่รู้ทุกอย่างอยู่แล้ว อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
คือมัน มีการแปลการตีความได้หลายๆคนที่อ่านหนึ่งประโยคอาจจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องดูว่าเขาเข้าใจว่าอะไรและเขาพูดคำนั้นออกมาเพื่อสื่อถึงอะไร
อืม อืม
หรือถ้าเราให้เครดิต Oppenheimer เขาอาจจะสื่อว่าตอนนี้เขากำลัง invoke Krishna อยู่
อืม
เหมือนกับว่าเอ้ย เขากำลังปลุกในเรื่องของการที่ สิ่งเนี้ยเป็นพระประสงค์หรือเปล่าหรือว่าทำขึ้นมาเพราะว่า เขาเหมือนพระกฤษณะที่เขาจะเป็น destroyer อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้า Oppenheimer ศึกษาภควัทคีตาเขาจะรู้เลยว่า พระกฤษณะสอนแค่สองเรื่องเรื่อง role and responsibility เราต้องรู้หน้าที่และบทบาทของเราและ consequence ที่เกิดเนี่ยเราก็ต้องรับมันได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมครับ
ตรงนี้เนี่ยแหละน่าจะเป็นการ misinterpret ไปอะค่ะ
และถ้ามองในภาพรวมของการทำภาพยนตร์เรื่องนี้ออกมาเนี่ยนะครับมาคนก็มองว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งในความพยายามของโลกตะวันตกในการที่คือจริงๆแล้วคนคิดกับคนใช้ เราควรที่จะ โทษคนที่เอาไปใช้มากกว่าไหม Oppenheimer แค่คิดเขาไม่ได้เป็นคนหยิบไปใช้รัฐบาลสหรัฐเป็นคนหยิบไปใช้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งในหนังก็ให้ดูว่าเขาเองก็มา protest ในเรื่องของการเอา nuclear bomb ไปใช้ในครั้งถัดๆไปถูกไหมคะ เขาก็ไม่เห็นด้วยแล้วก็
อืม
reject ในหลายๆ proposal ที่ตามมาในตอนหลังเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
คือเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์หน้าที่ของเขาคือ invent
อืม
สร้างนวัตกรรมสร้างอะไรใหม่ๆขึ้นมา เขาหลงใหลในเรื่องพลังงานเขาเก่งในเรื่องของ
อืม อืม
ธาตุถูกไหมคะ mineral ทีเนี้ยเขาก็เลยอยากสร้างพลังงานขึ้นมาโดยเจตนาคืออยากสร้างเพื่อมวลมนุษย์ แต่สิ่งที่เขาสร้างอ่ะกลับถูกเอาไปใช้ในอีก
อืม
way นึง
อืม
อย่างเงี้ยมันก็เลยเป็น
อืม
consequence ที่เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยกลายเป็นผู้ทำลายล้างอย่างเงี้ย
อืมอืม
อาจจะพูดตามคอนเทนต์นั้นก็ได้ค่ะ
ครับครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือต้องทำความเข้าใจนะครับว่าภควัทคีตาไม่ได้สอนให้คุณไปทำลายล้างโลกนะครับประโยคนี้เลยฮะอยากจะให้ดรสุชาดาอธิบายให้เข้าใจอีกครั้งหนึ่งว่า
โอ้ค่ะ โอเค
verse ที่พูดถึง I'm the destroyer of the world ในคีตานั้นนะมาด้วยวัตถุประสงค์อะไรเพื่อที่
อืม
เราจะได้ไม่มองหรือว่าเข้าใจภควัทคีตาไปในทางที่ผิดครับ
ใช่ คืออันนี้เป็นตอนที่พระกฤษณะเนี่ยแสดงฟอร์มที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าให้อรชุนได้เห็น ว่าอรชุนเนี่ยเขาเป็น warrior เป็นนักรบ ถ้าในภาษาฮินดีจะเรียกว่าเป็นชตรียเป็นชนชั้นนักรบถูกไหมคะ หน้าที่คือออกมารบ เพราะฉะนั้นเนี่ยสนามรบเนี่ยมันอยู่ตรงนี้และ สงครามมันเกิดอยู่แล้ว ไม่ว่าอรชุนจะทำหรือไม่ทำจะร่วมหรือไม่ร่วม มันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระกฤษณะกำลังอธิบายให้อรชุนฟังก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นอยู่แล้ว แล้วมันก็ต้องดับไปดับไปเพื่อจะเกิดขึ้นมาใหม่ เพื่อที่จะสร้างความเขาเรียกอะไรนะ มนุษย์อะมนุษย์ต้องการ perception ต้องการเห็นถึงจะเชื่อได้ เพราะฉะนั้นท่านก็เลยต้องขึ้นมาเป็นรูปว่าเนี่ยทุกอย่างก็คือ I am the destroyer of all หรือว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีอะไรก็แล้วแต่เขาก็จะลงมาช่วยโลกมนุษย์อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะคอนเทนต์คือตรงนั้นเพื่อให้เราเห็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น อันนี้คือจากความเข้าใจของด็อกเตอร์นะคะที่เรียน เพราะว่าไม่อยากบอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยก็คือกำลังศึกษาแล้วก็เราก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะคุณวี
ครับครับครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะครับดรสุชาดาดรสุชาดาปาติยานะครับที่เป็นผู้ที่กำลังศึกษาเรื่องภควัทคีตา แล้วก็เขียนหนังสือฟีดาวิกีตาที่นำเอาคำสอนในภควัทคีตาเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับการบริหารจัดการสมัยใหม่นะครับ ซึ่งในโอกาสต่อๆไปเราคงได้มีโอกาสได้ชวนดรสุชาดามาพูดคุยในแง่มุมนั้นบ้างนะครับ แต่วันนี้ใครที่ยังไม่ได้ชม Oppenheimer ก็ถือว่านี่เป็น free publicity ให้กับ Oppenheimer ไปเลยนะครับ ก็หนังค่อนข้างยาว 180 นาทีนะครับ ก็ไปชมกันได้แล้วก็ลองตีความกันไป แต่ว่าจะได้เข้าใจภควัทคีตาไปในทางที่ผิดนะครับ อย่าได้เข้าใจไปในทางที่ผิด นั่นไม่ใช่จุดประสงค์ของภควัทคีตาในการที่จะให้ใครก็ตามลุกขึ้นมาใช้เป็นข้ออ้างในการทำลายล้างโลกนะครับ วันนี้หมดเวลาของ Worldtalk คุยผ่าโลกทาง News1 ผมวารินทร์สัจเดล ลาไปพร้อมกับดรสุชาดาปาติยา สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ